สวัสดีครับมาโม Channel นะครับ วันนี้ฝากเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox ในเกมที่ชื่อว่า Kampong นะครับเพื่อนๆ เป็นเกมของคนเวียดนามใช่ไหมพี่แม็ปซี่
ใช่
อันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่มาเล่นกับเรานะครับ อันนี้ chapter ที่1นะครับเพื่อนๆ ไป เราไป chapter ที่1กัน 10 คนอะไรเราจะมาเล่น3คนเพื่อน <laughs> โอเค เข้ามาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งกดออกพี่โมเซ่เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้ามาเพราะว่าเราจะเล่นกัน3คนก่อน
มันจะเข้ามาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ โอเคโหคนนั้นเขาจะเล่นกัน10คนเลยอะ เขาจะจุกผีกันสนุกแน่เลยพี่แม็ปซี่
ใช่
เยอะมากอะ10คนโอ้โหเข้าไปนี้ คิดว่าผีน่าจะกลัวคนมากกว่า <laughs> คนเยอะผีมันกลัวโดนกระทืบเปล่า Refine Entertainment Kampong ให้เสียงภาษาไทยโดยไม่เป็นมิตรนะครับ
ไม่เป็นมิตรหรอกเพราะผีอาจจะฆ่า
เกมนี้มีองค์ประกอบที่น่ากลัวนะครับ มีการกระโดดแล้วก็มีไฟกระพริบ และมีการ jump scare นะครับเพื่อนๆ คลิกเพื่อเล่นเลยจ้า นี่อ่านและเข้าใจวัตถุประสงค์นะครับ ก็มี5ชีวิตนะครับ รวมถึงชีวิตพิเศษ เอ้ามีชีวิตพิเศษให้ Happy Mapsy มันเริ่มใหม่ให้ ไล่ตามคุณเนี่ยจินก็คือพวกปีศาจนะครับ ก็สามารถทำลายจินได้เมื่อมีให้กด E ครับเพื่อนๆเหมือนกับว่าเราขับไล่มัน เนี่ยครับ ก็บอกว่า1ใน3ก็คือโอกาสที่เราจะขับไล่จินได้ <laughs> ก็เอาจินไปแลกเหรียญได้นะครับ ถ้าเราขับไล่ได้เนี่ยครับมันจะขึ้นมุมซ้ายครับจินในประเทศก็คือเราสามารถขับไล่จินได้ จินก็คือพวกผีนะครับ มีทั้งหมด7ประเภทนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอสักตัว เนี่ยครับถ่ายรูปทั้งหมดเพื่อรับตรา แล้วก็ของที่สะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีวิธีการกดปุ่มอะไรเงี้ยครับ การเดิน การวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ การใช้กล้องมองกลางคืน พี่โมเซ่อย่าลืมใช้กล้องมองกลางคืนด้วย โอเค ไปพี่แม็ปซี่ อันนี้รถของเรานะครับ มาจอดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันไหมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ดูซิว่า จะเจออะไรบ้าง นี่รถเรานะครับ
ใช่ เปล่ามากเลย
อันนี้ใช้ไฟจากโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆ อ๋อมีกุญแจด้วยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค
เดินไม่ได้
ก็เราวิ่งได้ตลอดนะ แต่ว่าที่มีเสียงอะไรเนี่ย
มีกุญแจด้วยเหรอ อยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างบนตรงนี้
อ๋อโอเค อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ น่าจะมีเรื่องเกิดไม่ดีขึ้นนะครับที่นี่แน่ๆเลย อันนี้เปิดได้แล้วเหรอประตู
เปิดได้แล้วค่ะ
อ๋อเอากุญแจเปิดใช่ไหม
Oh, terperanjat aku.
อุ้ยเสียงอะไรอะ
Rupanya.
เหมือนเสียงนก
Kenapa belum tidur lagi?
บอกว่ามาม่าไปตุรกีมาม่ายังไม่กลับบ้านก็เลยเนี่ยครับเงียบ มีเปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้แฮะตู้เย็น
ไม่ใช่ตู้เย็นเอาไว้พี่แก
ตู้แช่ตู้แช่
นี่ หนูแอบได้ นี่ไง
โอ้ นี่เปิดไม่ได้
หนูอยากเล่นดีเดี๋ยวบัง
นี่เปิดไฟได้ไหม
เปิด
เออเปิดได้
ไฟบ้านเขามืดมาก ไฟอะไรมืดมาก
มืดจริงๆ
นี่ไงเปิดไฟแล้วเปิดได้ด้วย เขาบอกว่าเราเชื่อมต่อเครือข่าย
อ๋อวางแท็บเล็ตนะครับ กับเหมือนเราเตอร์ตัวส่งสัญญาณ
เปิดใช้งาน
โอเค อ๋อติดตั้งกล้องวงจรปิด ไปเราไปติดตั้งกล้องวงจรปิดอันนี้ประตูอะไรอะ เปิดไม่ได้โอเค
คนเข้านี้
เดี๋ยวจะไปที่โรงจอดรถ
เมื่อกี้เด็กน้อยเขาพูดว่ามาพาหนูไปตุรกี
ไม่เขาบอกว่าม้าไม่อยู่บ้านหมาม้าไปตุรกีบ้านก็เลยเงียบไฟปิดนี่ไง เนี่ยครับวางแล็ปท็อปตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ ให้ทำอะไรเสียบเราเตอร์ตรงนี้เหรออ๋อระบบกล้องวงจรปิดนะครับ โอเคติดตั้งกล้องวงจรปิดละ ทดสอบภาพ CCTV ที่บ้านนะ น่าจะเป็นที่ทีวีไป ใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เดี๋ยวไฟก็เปลืองไฟอะ
เขาเข้านี้หรือเปล่าไม่ใช่นี่แต่ว่ายังไม่เปิดนะขอลองเข้า
ได้
ไม่มีอะไรโอเค
เอ้ากดแล้วนะ
สอบด้านนอกเปล่า
มีทดสอบด้านนอกปะ
ลอง
มีทีวีข้างนอกด้วยเหรอ แล้วใครปิดไฟน่ะ
อันนี้
เอาแล็ปท็อปไป
เอาแบบท็อปไปไว้ที่บ้าน
ใช่ ต้องเอาแล็ปท็อปไปไว้ที่ทีวีที่บ้านเพื่อที่จะทดสอบ CCTV ก็คือกล้องวงจรปิดอะ ไปเร็วไป นี่ไงเขาให้เอาแล็ปท็อปมาวางไว้ตรงนี้ เปิดไฟไว้ได้ไหมเนี่ย เอากดทดสอบเลย ทดสอบแล้ว อันนี้เราต้องสวดมนต์อ่ะเขาบอกให้สวดมนต์เอา แล้วสวดมนต์ยังไงอะใช้อะไรสวดอะ ใช้อะไรสวดเนี่ย ที่ตู้อะไรก็ไม่มี
ไปห้องน้ำที่อยู่ใกล้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีตัวอะไรกระโดดอยู่อ่ะ
เขาบอกว่าให้เรา
อุ้ยจริงด้วย จิน ปีศาจ อุ้ยสยอง
ก็ออกมาข้างนอกไป ไปห้องน้ำ
ไปดิ
ห้องแรกเลย
เฮ้ยตกใจโดนจัมป์สแกร์
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
จำชื่อแกยังไม่จบ
ไม่กลัวนะคะ
ไม่ใช่ห้องนี้ห้องแรก
เจอเหมือนกันไหม
เปิดน้ำ
อุ้ยสยอง
เปิดน้ำเปิดน้ำ เปิดน้ำ แล้วก็ มาแล้วก็มาสวดมนต์
อุ้ยเอ้ยแล้วใครปิดประตูเนี่ย
เด้อ
<laughs> อย่านี่สยอง ถ้าอยากรู้วัตถุประสงค์ก็ให้กด F นะครับเพื่อนๆมันก็จะบอกเรานะครับเนี่ยครับเขาบอกให้สวดมนต์ เราก็ต้องสวดมนต์นะครับ เอาผ้ามาจากไหนอะ
มันอยู่บนเตียง
อ๋อผ้าปูเตียงเมื่อกี้ใช่ไหมโอเค เอ้ย สยองเลยเมื่อกี้เจอเหมือนตัวมัมมี่อ่ะผ้าห่ออ่ะโอ้โหกระโดดดึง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  กระโดดดึงกระโดดดึงเลยอ่ะ ตกใจเลย แล้วมีผีที่มันเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวด้วยหุ้ยสยอง
มาก่อน
เอาเขาบอกถามว่าสืบสวนหรือจะกลับบ้านดี
กลับไปปะ
งั้นกลับบ้านก่อนไหม
ใช่
อุ้ยสยอง
แค่นี้เรารู้สึกกลัวละ
ไม่ไหวแล้ว ไปกลับบ้านกัน เอ้ยระวังนะเดี๋ยวเผื่อข้างนอกเจอผี
นั่นไง พูดมาปุ๊บ
เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ย
รถกลับบ้านได้
ไปได้ไหม
กลับได้อะ
โอเค
Sepatutnya aku siasat lebih tentang apa yang sedang berlaku di kampung atuk aku.
โอเค เฮ้ย คุณเป็นแมวที่น่ากลัวคุณน่าจะกลับมาบ้านได้เมื่อคุณทำสำเร็จในสิ่งที่ต้องการตกใจหมด <laughs> โอเคนะครับตอนนี้เราขอกลับบ้านก่อนนะครับเพื่อนๆเรายังไม่ออกสำรวจนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำแบบสำรวจให้นะครับเพราะว่าเจอจินก็คือปีศาจ2แบบปีศาจที่ว่ามันเป็นเหมือนผ้าห่อศพอะครับแล้วมันกระโดดได้ดึงดึงดึงที่อยู่ในห้องน้ำ ส่วนมี ผีผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อขาวนะครับมา jump scare แล้วก็เนี่ยครับเดินคลานอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับที่โรงจอดรถเลยอะสยองมาก เดี๋ยวไงเที่ยวหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปนี้จะมาสำรวจให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพราะว่ามันให้เราเลือกว่า จะให้จบแบบไหนจบแบบกลับบ้านเลยหรือว่าจะจบแบบการสำรวจโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel ยังไงก็วันนี้ผมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็คลิปต่อไปเรามาสำรวจกันนะครับว่า Kampong จะเจออะไรเพิ่มอีกไหมนะครับเพราะว่าเราเจอจินมา2ตัวแล้ว2แบบยังมีอีก5แบบนะครับที่เรายังไม่เจอยังไม่รู้เป็นแบบไหนโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ